ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สมาชิกบริษัทเจริญโอสถอินเตอร์เนชั่นแนลเน็ตเวิร์กวันนี้ผมพาท่าน นะครับเข้ามาสู่การใช้ปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์นะครับกับสวนทุเรียนเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะครับผู้ที่นำปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์มาใช้นะครับกับสวนทุเรียน ขอเรียนถามคุณพี่สมชาย
ครับผม
นะครับคุณพี่สมชายนี่ก็ได้ไปเยี่ยมชมโรงงานปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์แล้วด้วย
ครับผม
ใช่ไหมครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันที่ 27นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ไปเยี่ยมชมมารู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าชัดเจนในสิ่งที่ว่าโรงงานผลิต ให้ตอบรับที่ว่า สิ่งที่โรงงานไม่ปิดบัง
โรงงานไม่ปิดบังเปิดเผย
เปิดเผยข้อมูลที่ว่า
นะครับ ให้ดูเครื่องจักรในการผลิตทุกอย่าง
ครับแล้วก็ข้อมูลการผลิต
นะครับ ข้อมูลการผลิตต่างๆนะครับ
ต่างๆที่ว่า
พูดง่ายๆสรุปก็คือว่าไปชมแล้วเกิดความมั่นใจ
เกิดความมั่นใจ
เกิดความมั่นใจ
ในส่วนผสมของออกมาเป็นปุ๋ยเจริญพันธุ์
ออกมาเป็นปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์นะครับกระสอบนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับ
และคุณพี่สมชายก็มาแนะนำให้เพื่อน
ครับผม
นะครับและญาติพี่น้องใช้
ใช่
นะครับ
ครับ
ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยอำเภออะไรครับพี่
อำเภอทุ่งตะโกครับผม
อำเภอทุ่งตะโกจังหวัด
จังหวัดชุมพรครับ
อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
ครับ
นะครับวันนี้วันที่ 2 มกราคมปี 2552 นะครับวันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนของคุณพี่ อะไรนะครับ
คนพี่สมพร
คุณพี่สมพรนะครับคุณพี่สมพรคนไหนนะฮะ
ครับ
คุณพี่สมพรคนนี้นะครับโอเคนะฮะยิ้มหน่อยฮะเจ้าของสวนไม่ค่อยยิ้มเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเอาปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์ของเรามาใช้นะครับผมถามก่อนว่าเอามาใช้อัตราในการใช้ต่อต้นเนี่ย ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
3 กิโล
3 กิโลนะครับมองกล้องเลยฮะ อัตราในการใช้ต่อต้นทุเรียนก็คือ 3 กิโลกรัมต่อ1ต้น
ยิ้มมั้งเจ้าของช่วยจะได้เองได้เรียนมาก
ใส่ 2 ครั้งนะ
นะครับ ใส่2ครั้งนะครับก็คือ3กิโลกรัมต่อต้นใส่2ครั้ง
อ่า
นะครับบนพื้นที่กี่ไร่ครับเนี่ย ของคุณพี่
แปลงนี้เท่าไหร่
แปลงนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
รัดบ่รัด
6 7 หลาย
ประมาณ7ไร่นะครับผมสรุปให้ได้ว่าประมาณ7ไร่นะครับเอามาใส่ประมาณ2กิโลกรัม ต่อต้นนะครับพอใส่ไปแล้วรู้ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับพี่
ลูกก็โตขึ้น
ลูกก็โตขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บภาพแล้วก็ตัดเข้าไปตรงที่เราไปถ่ายทำให้ดูนะครับว่าผลใหญ่ขนาดไหนนะครับผลใหญ่แล้วก็มีอะไรบ้างครับพี่ที่เปลี่ยนแปลง ผลใหญ่ขึ้น
ภูมันจะเป่ง
พลูมันจะเป่งนะครับถ้าสับคนที่ปลูกทุเรียนเขาจะรู้นะครับ
ภูมันจะขยายอ่ะมันจะเป่ง
พลูมันจะขยายนะครับแล้วก็
ใบมันจะดำใบ
ใบ มันจะดำ
ใบจะดำและจะฟื้นแล้วจะสดชื่น
นะฮะ และจะฟื้นสดชื่น
สดชื่นขึ้นมา
เหมือนมันได้รับธาตุอาหารแล้วมันก็จะสดชื่นนะครับแล้วก็ผมถามหน่อยปกติไม่ได้ใช้ปุ๋ย
รับ
เจริญอินทรีย์พันธุ์เนี่ย ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่ใช่ไหม
ใช่
นะครับปุ๋ยเคมีเรามาพูดเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายแล้วกันปุ๋ยเคมีณปัจจุบันนี้กระสอบละที่พี่ใช้กับ
พันกว่า
ทุเรียนแปลงนี้
พัน
1,000 กว่าบาท
อ่า
ประมาณพันเท่าไหร่ครับ
1,400
1,300 1,400
ประมาณ 1,300 บาทถึง
400 บาท
1,400 บาท นะครับใส่อัตราส่วนเท่ากันไหม
เท่ากัน
เท่ากัน
อัตราส่วนเท่ากันก็คือ2กิโลกรัมต่อต้น
ครับ
อ่า
ใช่
นะครับนี่ก็2กิโลกรัมต่อต้นเหมือนกันนี่ราคาเท่าไหร่ครับคุณพี่
800
ไอตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
เจ็ด
กระสอบละ
300กว่า
365 บาท
5 บาท
ถ้าใช้50กิโลกรัมก็ประมาณ700กว่าบาท
ก็ 700 กว่าบาท
นะครับ 700กว่าบาทแล้วก็พูดง่ายๆสำคัญที่ด้านหลังเรานะครับจะเป็นต้นทุเรียนที่คุณพี่เขาบอกว่ามันโทรมมาก
อืม
นะครับเอาปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์ไปใส่นะครับ2ครั้งนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันดี
อืม
นะครับต้นมันก็ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมา
ใส่ครั้งแรกประมาณช่วง
ใส่ครั้งแรก
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
อ่า
ลู
นะครับ
ลูกอ่ะ
กประมาณครึ่งกิโล
ลูกได้ประมาณครึ่งกิโล
อ่าแล้วก็อีก
นะครับ
ลูกประมาณ2 กิโลอีก1 กิโล
ใส่ อีก1ครั้ง
อีกหนึ่งครั้ง
นะครับลูกก็ประมาณ2กิโล
อืม
นะครับอยู่ด้านหลังนี้
อ่า
นะครับตอน
ผลตอบรับออกมาดีมาก
ผลตอบรับออกมาดีมากนะครับและที่สำคัญก็เซฟเงินเราไปได้
ครับ ก็ประหยัด
มากเลยทีเดียว
ต้นทุนจากใช้เคมี
ประหยัดไป
ประหยัดออกไป
หลายเท่าไหมครับพี่
กว่าครึ่ง
ครับครึ่งกว่าครึ่ง
กว่าครึ่งนะครับประหยัดไปกว่าครึ่งนะครับปกติใช้เคมีและปกติใช้ปุ๋ยเนี่ยก็คือมันต้องเป็นสูตรใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้ต้องใช้สูตรนี้
ครับ
ใช่
ช่วงนี้ต้องใช้สูตรนี้
ครับผม
นะครับเห็นไหมฮะแต่ตอนนี้ใช้ปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์อย่างเดียว
เป็นสูตรรวมไปได้เลย
เป็นสูตรรวมไปได้เลยนะครับให้คุณพี่สมชายสรุปว่า
ครับผม
ใช้ปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์อย่างเดียว
ครับ
นะครับไม่ได้ใช้ปุ๋ยสูตร
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยสูตรไปเลย
นะครับ
ครับ
ใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลยเพราะมันมีธาตุอาหารครบเลย
ใช้ตัวนี้อย่างเดียว ครบเลยแล้วก็มี NPK เรียบร้อย
โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับเพราะตอนนี้ก็พี่สมชายเขาก็ไปชมโรงงานเองและเกิดความมั่นใจนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพทุเรียนกันนะครับแล้วก็เอาตัดต่อเข้าในระบบวิดีโอของเรานะครับแล้วก็ให้สมาชิกเจริญโอสถมั่นใจได้ครับว่าวันนี้เราเอาปุ๋ยเจริญอินทรีย์พันธุ์มาใช้กับสวนทุเรียนนะครับแล้วก็ เจ้าของนะครับประทับใจนะครับก็ให้เรามาเก็บภาพวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่สมพรนะครับและพี่สมชายนะครับขอบคุณมากครับผมครับ